สสยศวัฒน์เขตสามการเดินหน้าเสนอให้รัฐบาลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนชาวกาญในเรื่องวัคซีนและเงินเยียวยาแก่ผู้ด้อยโอกาสในการเข้าถึงแอปพลิเคชันนายยศวัฒน์มาไพศาลสินสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดกาญจนบุรีเขตสามพรรคภูมิใจไทยกล่าวว่าเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาตนได้เข้าร่วมประชุมสภาผู้แทนราษฎรโดยได้นำเสนอปัญหาความต้องการของพี่น้องประชาชนในประเด็นหลักสี่หัวข้อเพื่อให้ทางรัฐบาลเข้ามาช่วยเหลือดังนี้ หนึ่ง เนื่องจากในช่วงนี้เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า กระจายไปเป็นวงกว้างในทุกพื้นที่ โดยจังหวัดกาญจนบุรีเป็นหนึ่งใน ยี่สิบเก้า จังหวัดที่เป็นพื้นที่สีแดง จากการที่ตนได้ลงพื้นที่อย่างต่อเนื่องทำให้ทราบว่าพี่น้องประชาชนจำนวนมากยังไม่สามารถเข้าถึงแอปพลิเคชันของรัฐบาลในโครงการช่วยเหลือเยียวยาคนยากจน คนด้อยโอกาสจึงอยากให้รัฐบาลเข้ามาให้การช่วยเหลือเงินเยียวยาโดยตรง แก่คนยากจนคนด้อยโอกาสซึ่งมีหน่วยงานฝ่ายปกครอง ฝ่ายงานทะเบียนต่างๆในการช่วยเหลือ สอง เรื่องของโครงการช่วยเหลือค่าน้ำค่าไฟของประชาชนที่จะหมดในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ อยากให้รัฐบาลยืดระยะเวลาออกไปอีกในระยะเวลาหนึ่งสาม เรื่องของปัญหาน้ำในการทำนาปีนาปรังของประชาชนในพื้นที่ตำบลหนองโรง อำเภอพนมทวนที่ยังไม่เพียงพอในการทำการเกษตร รวมถึงความเสียหายของคลองส่งน้ำที่ยังไม่ได้รับการแก้ไข อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาแก้ไขปัญหา ซึ่งในขณะนี้ยังส่งผลกระทบต่อภาคการเกษตรในพื้นที่อำเภอพนมทวนเป็นอย่างมาก และ สี่ เรื่องของการจัดอันดับการจัดสรรวัคซีนที่ตนได้ติดตามมาโดยตลอดว่าขณะนี้ประชาชนยังไม่ได้รับวัคซีนที่เพียงพอและมีความล่าช้า อยากให้ทางรัฐบาลได้ดำเนินการประสานไปยังสคบเพื่อให้เร่งทำการจัดสรรวัคซีนโดยเร็วเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสในวงกว้างต่อไปสสยศวัฒน์เปิดเผยเพิ่มเติมกับผู้สื่อข่าวอีกว่าถึงแม้ว่าในขณะนี้สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิดจะยังไม่เบาบางลง ตนก็พร้อมที่จะทำให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในทุกๆเรื่องทุกๆโอกาส โดยที่ผ่านมาได้มีโอกาสลงพื้นที่รับทราบปัญหาความต้องการของประชาชนมาโดยตลอด โดยตนและทีมงานได้ลงพื้นที่ร่วมสร้างขวัญกำลังใจให้กับประชาชน พร้อมนำถุงยังชีพไปมอบให้เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้น ปัญหาเรื่องรับส่งผู้ป่วย ผู้ติดเชื้อ ผู้กักตัวต่างๆ ตนก็ได้มีรถคอยรับส่งฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย โดยบูรณาการร่วมกันกับเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์อีกทางหนึ่ง รวมถึงเรื่องอื่นๆ น้ำไฟ เส้นทางคมนาคมต่างๆ ก็เร่งดำเนินการปรับปรุงซ่อมแซมเพื่อให้สามารถกลับมาใช้งานอย่างเร็วที่สุด เป็นต้น หากพี่น้องประชาชนที่มีความเดือดร้อน หรือต้องการคำปรึกษาตนพร้อมที่จะช่วยเหลืออย่างเต็มที่ โดยสามารถ inbox มาได้โดยตรงที่ยศวัฒน์มาไพศาลสิน หรือติดต่อโดยตรง ศูนย์ แปด ห้า สี่ หก ห้า หนึ่ง ห้า สาม หก ตลอดเวลา